Nissan March ส่วนลดพิเศษ 10,000 บาทนะคะ เอาไปผ่อนอยู่ที่ 3,700 บาทตลอดสัญญา ส่วน5งวดแรกก็ไปตั้งหลักตั้งตัวเบาๆอยู่ที่ 999 บาท แบงค์พันก็มีทอน 1 บาทเด้อ เดี๋ยวไปดูรถกันเลยจ้า คันนี้นะคะเป็น Nissan March 1.2S ปี 17-18 นะคะ ห้องเครื่องก็แบบนี้เลย เดิมๆนะ เครื่อง 3 สูบนะคะ แผ่นเพจอยู่เด้อ แบตเตอรี่เก่าเดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับผม เดี๋ยวพาดูภายในนิดนึง เป็นเก๋ง5ประตูนะคะ เก๋งเล็กประหยัดน้ำมัน เบาะพับได้ด้วย กระจกนะเป็นแมนนวลหมดเลยนะคะ ทั้งกระจกประตูแล้วก็กระจกมองข้างเนาะ ไมล์น้อยๆแบบนี้ 47,000 เท่านั้นนะ ว้าย มีแอร์แบ็ก2ลูกนะคะ แล้วก็มีวิทยุติดรถมาระบบแอร์เป็น แมนนวลนะคะ เกียร์5 speed เด้อ body รถแบบนี้เลย ลูกค้าสนใจอยากซื้ออยากจับอยากจองนะคะ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะ โทรได้ add ไลน์ได้ แล้วก็ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องมาบริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถให้ถึงหน้าบ้านรับรถแน่นอน แก้ว